สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Facebook นะครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ แล้วก็วิธีนะครับ ที่เราจะถอดพัดลมซัมเมอร์นะครับ ใบพัดเสีย เนื่องจากใบพัดเสียนะครับ เราจะถอดแบบไหนนะฮะ บางคนว่าถอดข้างบนนะครับ ดี บางคนถอดข้างล่างนะฮะ แต่จริงๆ แล้วนะครับ ผมแชร์ประสบการณ์มานะครับ ทำด้วยตนเอง แล้วก็ต้องถึงช่าง ไปร้านกลึงครับ ช่างกลึงถึงถอดได้ แล้วก็ไปซื้อใบพัด ทางร้านก็จะบอกว่าอย่าถอดข้างบนนะครับ ถอดข้างล่างดีกว่านะฮะ เพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นตัวดูด ถ้าเราถอดข้างบน ปิดไม่สนิทนะครับ อาจจะหมุนเกลียว อาจจะปีนเกลียว ก็เลยแนะนำให้ถอดข้างล่างนะครับ เพราะว่าข้างล่าง น้ำจะดันขึ้นนะ ถ้าเราปิดข้างบนไม่สนิท น้ำมันจะออกตรงนี้ แล้วก็น้ำมันก็จะไม่พุ่งขึ้นนะครับผม ก็คือถอดข้างล่างดีกว่าครับนะฮะ อันนี้ผมก็ถอดเรียบร้อยแล้วครับผม ถอดออกมาเลยครับผม อันนี้ถอดไว้แล้วนะครับ นี่ม้วนออก นี่นะครับ ซื้อมา ตัวนี้น่าจะยาวกว่านะครับ ก็เลยยาวกว่านี่ครับ ออกมาอย่างนี้ฮะ เต็มกำนะ นี่ของใหม่นะครับ ของใหม่ โอ้ ไม่ออกนะครับ อันนี้อีกชิ้นส่วนอยู่ข้างบนที่มันไม่ออกมานะฮะ ไอ้ตัวนี้สั่งใหม่มันใหญ่เกินไป มันยาวครับ ยาว ก็เลยต้องกลึงครับ กลึงนี่ออก เดี๋ยวมันจะทำได้ดีแค่ไหนครับ รอติดตามนะฮะ อันนี้ทำเรียบร้อยแล้ว แต่ลืมใส่แหวนตัวนี้ข้างบน อันนี้น่าจะป้องกันน้ำซึมน้ำออกแน่นอน ก็เลยต้องมาใส่ใหม่นะครับ ใส่ข้างบนนี้ นี่ฮะ ใส่ข้างบน ใส่แบบนี้ แบบนี้เลยฮะ ไป เราจะใส่กันนะครับผม ตั้ง อันนี้ตั้งเอาไว้นะครับ ไม่ถนัด